สวัสดีค่ะ เรากำลังจะพูดถึง backbone หรือว่ากระดูกสันหลังของเครื่องยนต์สันดาปภายในทุกเครื่อง นั่นก็คือบล็อกเครื่องยนต์หรือ engine block นั่นเอง และเราก็จะพูดถึงความแตกต่างของบล็อกเครื่องยนต์ที่ทำจากเหล็กและ Aluminum ในด้านของความแข็งแรง ความมีประสิทธิภาพ ความน่าเชื่อถือ ความทนทาน และการนำความร้อน รวมถึงอื่นๆอีกมากมาย แต่เราก็จะพูดถึงบล็อกเครื่องยนต์โดยทั่วไปด้วยว่าทำไมถึงมีบทบาทสำคัญ เพราะฉะนั้นไปดูกันเลย บล็อกเครื่องยนต์เปรียบเสมือนกับกระดูกสันหลังของเครื่องยนต์ ถ้าสมมติว่าเครื่องยนต์เป็นมนุษย์ ก็ขอเดาว่าบล็อกเครื่องยนต์ก็คงเป็นโครงกระดูก และมนุษย์ที่ไม่มีโครงกระดูกก็คงเป็นแค่ก้อนเนื้อธรรมดา และสำหรับเครื่องยนต์ที่ไม่มีบล็อกเครื่องยนต์ก็คงเป็นแค่ชิ้นส่วนที่กองอยู่บนพื้นเท่านั้น
บล็อกเครื่องยนต์เป็นชิ้นส่วนโลหะชิ้นเดียวที่ใหญ่ที่สุดและซับซ้อนที่สุดในเครื่องยนต์สันดาปภายใน ส่วนประกอบขนาดใหญ่ทั้งหมดถูกยึดด้วยสลักเกลียวกับบล็อกเครื่องยนต์ หัวสูบ อ่างน้ำมันเครื่อง และแม้แต่ระบบส่งกำลังทุกอย่างถูกยึดด้วยสลักเกลียวกับบล็อกเครื่องยนต์ บล็อกเครื่องยนต์มีอายุเก่าแก่พอๆกับเครื่องยนต์สันดาปภายใน ซึ่งอยู่มาตั้งแต่แรกและจะอยู่ต่อไป เครื่องยนต์ของเครื่องบินรุ่นแรกที่ใช้กับเครื่องบินรุ่นไรท์ฟลายเออร์ปี ค.ศ. 1903 ใช้บล็อกเครื่องยนต์ Aluminum เพื่อจุดประสงค์ในการลดน้ำหนักโดยเฉพาะ
บล็อกเครื่องยนต์ Aluminum ส่วนใหญ่หายากมากในประวัติศาสตร์ของเครื่องยนต์สันดาปภายใน ในขณะที่บล็อกเครื่องยนต์เหล็กครองตลาดมาเป็นเวลานาน
ในยุค 60 และ 70 ก็สามารถพบเห็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลที่มีบล็อกเครื่องยนต์ Aluminum ที่ผลิตมาเป็นจำนวนมากได้ บล็อกเครื่องยนต์แบบ Aluminum ในยุค 60 และ 70 ครองส่วนแบ่งการตลาดเครื่องยนต์สันดาปภายในที่ผลิตขึ้นใหม่ทั้งหมดประมาณ 1% เมื่อเวลาผ่านไปเปอร์เซ็นต์นี้ก็เพิ่มขึ้น และบล็อกเครื่องยนต์แบบ Aluminum มีจำนวนเป็นหนึ่งในสามของบล็อกเครื่องยนต์ที่ผลิตขึ้นใหม่ทั้งหมด แต่หลังจากจุดนี้กฎระเบียบด้านการปล่อยมลพิษและการใช้น้ำมันที่เข้มงวดยิ่งขึ้น ทำให้ผู้ผลิตต้องพยายามหาวิธีต่างๆ ในการผลิตเครื่องยนต์และยานพาหนะให้มีน้ำหนักเบาลงและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งนี่คือสิ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่นิยมใช้บล็อกเครื่องยนต์ Aluminum เนื่องจาก Aluminum มีน้ำหนักเบากว่า จึงใช้เชื้อเพลิงน้อยกว่าในการขับเคลื่อน ดังนั้นในปี ค.ศ. 2005 บล็อกเครื่องยนต์ Aluminum จึงถูกนำไปใช้ในเครื่องยนต์สันดาปภายในที่ผลิตขึ้นเกือบครึ่งหนึ่ง ปัจจุบันบล็อกเครื่องยนต์ Aluminum มีอยู่ในเครื่องยนต์สันดาปภายในที่ผลิตขึ้นใหม่มากกว่าสองในสาม ปัจจุบันเครื่องยนต์เบนซินรุ่นใหม่แทบทุกเครื่องมาพร้อมกับบล็อกเครื่องยนต์ Aluminum และ Aluminum ก็เข้ามาแทนที่เทอร์โบดีเซลสำหรับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลเพราะเครื่องยนต์นิ่ง แต่เครื่องยนต์ดีเซลก็ยังคงใช้บล็อกเครื่องยนต์แบบเหล็กอยู่ อย่างไรก็ตาม อุตสาหกรรมการผลิตใหม่ยังคงชื่นชอบบล็อกเครื่องยนต์แบบเหล็กอยู่ และผู้ที่ชื่นชอบการแข่งรถหรือปรับแต่งรถหลายคนยังคงใช้บล็อกเครื่องยนต์เหล็กแบบเก่าอยู่ จากวิดีโอจะเห็นว่าพวกเขากำลังกลึงและสร้างเครื่องยนต์ขึ้นมาใหม่จนกลายเป็นเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพ
ตอนนี้หากพูดว่าเหล็กหรือ Aluminum อย่างเดียว ก็คงทำให้เข้าใจผิดหรือว่าไม่ถูกต้องได้ เพราะว่าภายใน Aluminum เนี่ยมีโลหะผสมหลายร้อยชนิด เหล็กหล่อเทาคือเหล็กที่ใช้หล่อบล็อกโดยทั่วไป มีเกรดและคลาสที่ต่างกันหลายสิบแบบ มาดูกันว่าแบบไหนที่จะใช้ทำบล็อกเครื่องยนต์ ตามที่บอกไปแล้วว่าบล็อกเครื่องยนต์ที่ทำจากเหล็ก มักจะใช้เหล็กหล่อเทาในการหล่อ เพราะว่าเป็นวิธีการหล่อที่มีราคาถูกที่สุดชิ้นหนึ่งที่คุณจะสามารถหาซื้อได้ และทุกอย่างตั้งแต่ฝาปิดท่อระบายน้ำ ค้อนไปจนถึงเฟือง วาล์ว บล็อกเครื่องยนต์และหัวกระบอกสูบล้วนทำมาจากเหล็กหล่อเทาทั้งสิ้น ปัจจุบันเหล็กหล่อเทาที่ใช้ทำบล็อกเครื่องยนต์มีอยู่ 2 คลาส คือคลาส 20 และคลาส 25 ซึ่งมีค่าความทนต่อแรงดึงอยู่ระหว่าง 20,000 ถึง 25,000 psi และในตอนนี้มีสิ่งใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นเมื่อพูดถึงบล็อกเครื่องยนต์เหล็กหล่อ ก็คือ CGI ไม่ใช่ CG แบบนี้ ในเคสนี้ CGI ย่อมาจาก Compact Graphite Iron และมีระดับความทนต่อแรงดึงสูงกว่าเหล็กหล่อเทาถึง 1.5 ถึง 2 เท่าเลย อย่างไรก็ตาม ในกรณีส่วนใหญ่ยังคงสงวนไว้สำหรับเครื่องยนต์ดีเซลเชิงพาณิชย์ ระบบฉีดเชื้อเพลิงแรงดันสูง
ตามที่พบเห็นในรถบรรทุกและยานพาหนะทางการเกษตร และแทบจะไม่เคยใช้ในยานพาหนะโดยสารเลย เป็นเหตุผลว่าทำไมคลิปนี้เมื่อพูดถึงบล็อกเครื่องยนต์เหล็กหล่อ จะหมายถึงเหล็กหล่อเทาที่มักใช้ในการหล่อบล็อกเครื่องยนต์ของยานพาหนะโดยสาร
ปัจจุบันบล็อกเครื่องยนต์ Aluminum มักทำจากโลหะผสม 319 หรือ A356 หรือ A357
นอกจากนี้จากตารางจะเห็นว่าบล็อกเครื่องยนต์สามารถทำจากวัสดุอื่นนอกเหนือจาก Aluminum ได้ด้วย ปัจจุบันโลหะผสมเหล่านี้ทั้งหมดได้รับการอบด้วยความร้อนระดับ T5 หรือ T6 ก่อนที่จะนำไปกลึงบล็อก หากไม่ได้ผ่านการอบด้วยความร้อน โลหะผสมจะอ่อนตัวมากและไม่เหมาะกับบล็อกเครื่องยนต์
โดยค่าความทนต่อแรงดึงของโลหะผสมพวกนี้จะอยู่ระหว่าง 10,000 ถึง 14,000 psi แต่ในตอนนี้มีสิ่งที่เรียกว่า 6061 ซึ่งมีความแข็งแรงกว่ามาก โดยมีค่าความทนต่อแรงดึงอยู่ในระหว่าง 60,000 ถึง 70,000 psi เลยทีเดียว
แต่ 6061 ใช้ได้เฉพาะกับบล็อกเครื่องยนต์ Aluminum แท่งบิลเล็ตเท่านั้น ซึ่งเป็นบล็อกเครื่องยนต์ที่ผลิตขึ้นและสงวนไว้สำหรับกีฬาเอ็กซ์ตรีมมอเตอร์สปอร์ต
ในคลิปวิดีโอนี้เมื่อพูดถึงบล็อกเครื่องยนต์ Aluminum เราจะพูดถึงแค่โลหะผสม 3 ชนิดนี้เท่านั้นค่ะ เพราะว่าเป็นชนิดที่สามารถเห็นได้และเข้าถึงได้เมื่อพูดถึงบล็อกเครื่องยนต์ Aluminum เพราะฉะนั้นเราจะไม่พูดถึงโลหะผสม 6061 ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ
ปัจจุบันบล็อกเครื่องยนต์ทั้งแบบ Aluminum และเหล็กถูกหล่อขึ้นมา โดยต้องหลอมโลหะแล้วเทลงในแม่พิมพ์ ในขณะที่เหล็กไม่ได้มีปัญหาหรือเซนซิทีฟกับวิธีการหล่อมากนัก แต่ Aluminum นั้นค่อนข้างเสียเปรียบมากๆเลย เนื่องจาก Aluminum จะสร้างชั้นออกไซด์บนพื้นผิวเกือบจะทันทีหลังจากสัมผัสกับอากาศ คุณสมบัติดังกล่าวของ Aluminum จะยิ่งเด่นชัดมากขึ้นเมื่อ Aluminum อยู่ในสถานะของเหลว และนี่คือเหตุผลว่าทำไมชิ้นส่วนที่หล่อจาก Aluminum ในอดีตจึงมักจะมีชั้นออกไซด์อยู่ภายใน
โดยส่วนใหญ่เรามักจะมองไม่เห็นปัญหา แต่ปัญหาเนี้ยส่งผลกระทบร้ายแรงต่อความสมบูรณ์ของโครงสร้างของชิ้นส่วน และจุดแตกหักที่มักเกิดขึ้นบ่อย แต่การหล่อโลหะได้พัฒนาไปไกลจากการหลอมและเทโลหะแบบดั้งเดิมแล้ว
ทุกวันนี้จะได้ยินวิธีการอย่างเช่น การหล่อแบบบีบในระบบบรรจุภัณฑ์แบบเย็นในการหล่อทราย รวมไปถึงเทคนิคการดูดสุญญากาศและการป้อนแม่พิมพ์ขั้นสูง และทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการที่ควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ที่แม่นยำ ซึ่งทำให้คุณภาพของบล็อกเครื่องยนต์ Aluminum พัฒนาขึ้นอย่างมาก แต่ว่า Aluminum นั้นมีราคาแพง โดยทั่วไปแล้วจะแพงกว่าเหล็ก 3-4 เท่า ขึ้นอยู่กับโลหะผสม และเทคโนโลยีการหล่อขั้นสูงเหล่านี้ก็มีราคาแพงเช่นกัน
แน่นอนว่าผู้ผลิตพยายามที่จะลดต้นทุนค่ะ และเทคโนโลยีการผลิตขั้นสูงก็ยังไม่ได้แพร่หลายไปยังเครื่องยนต์ในทุกกลุ่ม ทุกวันนี้เราก็จะเห็นว่ายังมีบล็อกเครื่องยนต์ Aluminum ที่ใช้ในเครื่องยนต์ราคาประหยัดที่ทำจากวิธีการหล่อแบบดั้งเดิม ซึ่งส่งผลให้คุณภาพของเครื่องยนต์เนี่ยน้อยลง แต่ในปัจจุบันนะคะบล็อกเครื่องยนต์ Aluminum ได้พัฒนามาไกลมากแล้ว มีความแข็งแรงกว่าและดีกว่าบล็อกเครื่องยนต์ Aluminum ในปีคศ 1980 และต้นปีคศ 1990 ค่ะ น้ำหนักเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญที่สุดของ Aluminum เมื่อเทียบกับเหล็ก และใครๆก็ต้องการให้รถยนต์ของตัวเองมีน้ำหนักเบาที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะว่าเมื่อน้ำหนักเบาก็จะทำให้เร่งความเร็วได้ดีขึ้นและประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น และ Aluminum มีน้ำหนักเบากว่าเหล็กถึง 2 เท่า
เรามีน้ำหนักจำเพาะของ Aluminum และมีน้ำหนักจำเพาะของเหล็ก บล็อกเครื่องยนต์ Aluminum จะเบากว่าบล็อกเครื่องยนต์เหล็กมากกว่า 2 เท่า แต่ในความเป็นจริงแล้วอาจไม่เป็นแบบนั้น เป็นเพราะว่า Aluminum มีค่าความทนต่อแรงดึงต่ำกว่าเหล็ก
ดังนั้นผนังของบล็อกเครื่องยนต์ Aluminum จึงต้องหนาขึ้นเพื่อชดเชยความแตกต่างของความแข็งแรงนี้ และในขณะที่เทคนิคการหล่อสมัยใหม่ ทำให้แกปของน้ำหนักระหว่างบล็อกเครื่องยนต์ Aluminum และเหล็กเพิ่มขึ้นด้วย
และนี่คือน้ำหนักเฉลี่ยของบล็อกเครื่องยนต์ Aluminum ในเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง V6 และ V8 ถัดมาคือน้ำหนักเฉลี่ยของบล็อกเครื่องยนต์เหล็กในเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง V6 และ V8 อย่างที่เห็นว่าบล็อกเครื่องยนต์ Aluminum ไม่ได้เบากว่าถึง 2 เท่า แต่ความแตกต่างของน้ำหนักก็ยังคงมีนัยสำคัญ และบล็อกเครื่องยนต์ Aluminum ก็เบากว่าอย่างเห็นได้ชัด อาจจะคิดว่าน้ำหนักที่แตกต่างกัน 15 กิโลกรัมไม่ค่อยเยอะ แต่จริงๆ แล้วบล็อกเครื่องยนต์เพียงอย่างเดียวมีน้ำหนักประมาณ 1.5% ถึง 2% ของน้ำหนักทั้งหมดของรถยนต์ และเมื่อเวลาผ่านไปการประหยัดเชื้อเพลิงจากความแตกต่างของน้ำหนักก็มีความสำคัญมากขึ้น รวมถึงการเร่งความเร็วด้วย
อย่างที่เรารู้กันดีว่าเหล็กมีความแข็งแรงกว่า Aluminum และสามารถทนต่อการเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้มากกว่า Aluminum ดังนั้นบล็อกเครื่องยนต์ Aluminum จึงต้องมีการออกแบบที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้น
โดยมีการเสริมความแข็งแรง ตัวอย่างเช่น โครงข้างของตลับลูกปืนหลัก ซึ่งช่วยเสริมโครงสร้างของบล็อกเครื่องยนต์ Aluminum ในเครื่องยนต์สมรรถนะสูงหลายรุ่น ในทางกลับกันก็แทบจะไม่พบโครงแบบขั้นบันไดในบล็อกเครื่องยนต์เหล็กเลย แม้แต่บล็อกเครื่องยนต์อย่าง 2JZ ซึ่งสามารถรองรับแรงม้าได้ประมาณ 800 แรงม้า ก็ไม่ได้ใช้ตลับลูกปืนหลัก ไม่จำเป็นต้องติดตั้งนอกโครง เพราะบล็อกทำจากเหล็กนั่นเอง
นี่อาจเป็นสาเหตุที่บางครั้งเราอาจจะไม่พบตลับลูกปืนหลักเหล็กหล่อในบล็อกเครื่องยนต์เหล็ก แต่กลับพบในบล็อกเครื่องยนต์ Aluminum แทน เพื่อช่วยเสริมความแข็งแรงให้กับองค์ประกอบโครงสร้างที่สำคัญของบล็อกเครื่องยนต์ และอีกหนึ่งข้อเสียของ Aluminum คือบล็อกเครื่องยนต์ Aluminum มีความไวต่อการสึกหรอ ดังนั้นบล็อกเครื่องยนต์ Aluminum จึงจะไม่ทำจาก Aluminum ทั้ง 100% ค่ะ
บล็อกเครื่องยนต์ Aluminum จำนวนมากใช้กระบอกสูบที่หุ้มด้วยวัสดุพิเศษ เมื่อใส่เข้าไปในบล็อกเครื่องยนต์ Aluminum แล้ว วัสดุเหล่านี้จะถูกใส่ไว้ในระหว่างขั้นตอนการหล่อ และบล็อกจะถูกหล่อเติมเข้าไปรอบๆ
วัสดุที่ใช้ทำปลอกหุ้มเครื่องยนต์ Aluminum ก็คือเหล็ก ซึ่งในหลาย ๆ กรณีเหล็กมีคุณสมบัติในการต้านทานการสึกหรอได้ดี นอกจากนี้ยังมี Linerless Aluminum Block ซึ่งไม่มีปลอกหุ้ม แต่แผ่นของบล็อกจะใช้การเคลือบพิเศษที่เรียกว่า นิคาซิล หรืออะลูซิล หรือ MMC ซึ่งไม่ได้ถูกกดให้พอดีหรือว่าติดไว้ แต่จะถูกพ่นด้วยพลาสมาหรือสลักลงบนรูเจาะ ถึงแม้ว่าวิธีนี้จะไม่ได้ผลในเครื่องยนต์บางเครื่อง แต่เครื่องยนต์ในส่วนใหญ่ก็ใช้งานได้ดีไม่มีปัญหาใดๆ บล็อกเครื่องยนต์เหล็กขนาดใหญ่ทำหน้าที่อยู่สองอย่าง ก็คือ ดูดซับเสียงและดูดซับการสั่นสะเทือน
ส่วน Aluminum ก็พยายามแก้ปัญหาด้วยการหล่อที่ซับซ้อนมากขึ้น แต่โดยทั่วไปแล้วบล็อกเครื่องยนต์ที่เป็นเหล็กจะสั่นสะเทือนและจะได้ยินเสียงภายในน้อยลง บล็อกเครื่องยนต์ Aluminum ต้องเผชิญกับการขยายตัวจากความร้อนมากกว่าบล็อกเครื่องยนต์เหล็ก ในความเป็นจริง เมื่อถึงอุณหภูมิที่ใช้งาน บล็อก Aluminum จะขยายตัวมากกว่าเหล็กประมาณ 2 เท่า แต่บล็อกเครื่องยนต์เหล็กก็ขยายตัวเหมือนกันนะ แต่ไม่ถึง 2 เท่า ภายใต้สภาวะการทำงานปกติ การขยายตัวของบล็อกเครื่องยนต์ Aluminum ไม่สามารถสังเกตเห็นได้หรือวัดได้ หรือแม้แต่เครื่องยนต์ที่ขับทุกวันก็ไม่สามารถสังเกตเห็นได้ แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเครื่องยนต์ร้อนเกินไป นี่คือข้อเสียเปรียบของบล็อกเครื่องยนต์ Aluminum เพราะในสถานการณ์ที่เครื่องยนต์ร้อนเกินไปอาจเกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ ซึ่งแก้ไขด้วยการซ่อมบำรุงและยกเครื่อง ในกรณีที่ร้ายแรงที่สุดก็อาจซ่อมไม่ได้เลย และบล็อก Aluminum ก็จะถูกส่งไปยังกองขยะ
แต่บล็อกเครื่องยนต์ Aluminum ก็ยังมีข้อดีอยู่ ซึ่งบล็อกเครื่องยนต์ Aluminum สามารถนำความร้อนได้ดีกว่าบล็อกเครื่องยนต์เหล็ก หมายความว่าบล็อกเครื่องยนต์ Aluminum มักจะไปถึงอุณหภูมิการทำงานของเครื่องยนต์ได้เร็วกว่าบล็อกเครื่องยนต์เหล็กนั่นเอง
และยังหมายความว่าบล็อก Aluminum สามารถถ่ายเทความร้อนไปยังสารหล่อเย็นได้มากกว่าเมื่อเทียบกับบล็อกเหล็ก แต่ที่สำคัญที่สุดคือบล็อกเครื่องยนต์ Aluminum สามารถดึงความร้อนออกจาก combustion chamber ได้มากขึ้น ประเด็นนี้สำคัญมาก ๆ เพราะจะทำให้วิศวกรสามารถกำหนดอัตราส่วนการอัดที่สูงขึ้นสำหรับเครื่องยนต์ได้ และอัตราส่วนการอัดที่สูงขึ้นนั้นก็ทำให้มีประสิทธิภาพในการทำงานของเครื่องยนต์ และสามารถประหยัดเชื้อเพลิงได้ด้วย โดยอุณหภูมิที่ต่ำกว่าใน combustion chamber จะช่วยลดความเสี่ยงของ hotspot และการระเบิดที่ทำให้เครื่องยนต์เสียหาย นี่เป็นเหตุผลสำคัญอีกอย่างที่ทำให้บล็อกเครื่องยนต์ Aluminum เข้ามามีบทบาทมากขึ้น
จะเห็นได้ว่าผู้ผลิตรถยนต์ชั้นนำของโลกหลายรายได้เปลี่ยนจากบล็อกเครื่องยนต์เหล็กเป็น Aluminum แทน และทำไมเครื่องยนต์สมัยใหม่ถึงได้มีอัตราส่วนการอัดที่สูงกว่ารุ่นก่อนๆ
บล็อกเครื่องยนต์ทั้งแบบเหล็กและ Aluminum อาจแตกร้าวได้ แม้จะเกิดขึ้นไม่บ่อยนัก ซึ่งบล็อกเครื่องยนต์ Aluminum จะซ่อมง่ายกว่าเหล็ก เมื่อบล็อกเครื่องยนต์ Aluminum แตก รอยร้าวสามารถเจียออกแล้วเติมด้วยเครื่องเชื่อม TIG หากบล็อกเครื่องยนต์เหล็กแตกร้าวสามารถซ่อมได้แต่ค่อนข้างยาก ต้องใช้ทักษะการเชื่อมสูง และสามารถซ่อมให้กลับมาใช้งานเหมือนปกติได้ยากกว่าเมื่อเทียบกับบล็อกเครื่องยนต์ Aluminum โดยทั่วไปแล้วการสร้างบล็อกเครื่องยนต์เหล็กนั้นง่ายกว่าการสร้างบล็อกเครื่องยนต์ Aluminum แค่กลึงบอร์ดไม่จำเป็นต้องมีแผ่นซับ แม้แต่ร้านเครื่องจักรที่อุปกรณ์ไม่ครบครันก็ยังสามารถทำบล็อกเครื่องยนต์เหล็กพื้นฐานได้ นอกจากนี้บล็อกเครื่องยนต์เหล็กยังมีโอกาสบิดเบี้ยวน้อยกว่าในระหว่างกระบวนการสร้างใหม่ และในขณะที่ปลอกหุ้มของบล็อกเครื่องยนต์ Aluminum บางส่วนสามารถกลึงได้เหมือนกับรูเจาะของบล็อกเหล็ก โดยทั่วไปแล้วบล็อก Aluminum จะจำกัดจำนวนครั้งที่สามารถทำได้ กระบวนการเปลี่ยนปลอกหุ้มของบล็อกเครื่องยนต์ Aluminum มักจะยุ่งยากกว่าและต้องใช้ทักษะและประสบการณ์ที่มากกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับกระบวนการเปลี่ยนปลอกหุ้มของบล็อกเครื่องยนต์เหล็ก
บ่อยครั้งเมื่อพูดถึงบล็อกเครื่องยนต์ Aluminum เป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะสร้างบล็อกพวกนี้ขึ้นมาใหม่ เนื่องจากการเคลือบสารพิเศษบนบอร์ดนั้นมักจะไม่ค่อยทำหรือก็ไม่คุ้มต้นทุน และนี่ก็คือสาเหตุที่บล็อกที่ไม่มีแผ่นซับในมักจะถูกทิ้งไปเมื่อหมดอายุการใช้งาน และเราก็จะต้องซื้อบล็อกใหม่จากผู้ผลิตซึ่งมีราคาแพงกว่าการสร้างบล็อกใหม่
นี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมบล็อกเครื่องยนต์เหล็กถึงเป็นทางเลือกที่ดีในแง่ต้นทุนต่ำและมีกำลังที่มาก เพราะมีความแข็งแรงและยืดหยุ่นจึงมีกำลังมากกว่าบล็อกเครื่องยนต์ Aluminum รวมถึงการผลิตที่ง่ายและราคาถูก จากทั้งหมดนี้นะคะ จึงได้ทำตารางสรุปบล็อกเครื่องยนต์เหล็กและ Aluminum เอาไว้ให้ดูง่ายขึ้น จากตารางจะเห็นว่าบล็อกทั้งสองแบบมีข้อดีที่แตกต่างกันไป แต่ในส่วนนี้ก็เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นของผู้ที่ทำคลิปวิดีโอเท่านั้นนะคะ ซึ่งจะบอกไม่ได้ว่าเหล็กหรือ Aluminum แบบไหนดีกว่ากัน เอาเป็นว่าขึ้นอยู่กับจุดประสงค์การใช้งาน ควรพิจารณาเป็นกรณีๆไปค่ะ
ตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะขับรถยนต์ทุกวัน ก็ควรจะมีเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพและก็น้ำหนักเบา ซึ่งก็จะเหมาะกับบล็อกเครื่องยนต์ Aluminum แต่ถ้าเกิดว่าต้องการที่จะสร้างบางสิ่งขึ้นมาใหม่ แล้วก็สนุกไปกับการบูตในราคาที่ประหยัด ก็จะเหมาะกับบล็อกเครื่องยนต์เหล็กมากกว่า นอกจากนี้การที่เราจะมาคิดว่าบล็อกเครื่องยนต์เหล็กจะต้องมีน้ำหนักมาก แล้วก็มีความแข็งแกร่ง หรือว่าบล็อกเครื่องยนต์ Aluminum จะต้องมีน้ำหนักเบา หรือว่ามีความแข็งแรงที่น้อยกว่าบล็อกเครื่องยนต์เหล็กก็คงไม่ใช่เสมอไป เพราะบางทีอาจจะมีบล็อกเครื่องยนต์เหล็กที่ผลิตมาไม่ดี อาจแตกร้าวได้เพียงเพราะรับแรงดันเพียงเล็กน้อย แล้วก็จะมีบล็อกเครื่องยนต์ Aluminum ที่มีความแข็งแกร่งมาก สามารถรับแรงดันได้ แล้วก็ใช้งานหนักได้ด้วย ดังนั้นข้อมูลจึงมีความสำคัญมาก เราควรพิจารณาเป็นรายกรณีไป แต่โดยทั่วไปแล้วความแตกต่างของบล็อกเครื่องยนต์ทั้งสองก็จะมีตามที่ได้พูดไป เมื่อดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ ก็หวังว่าจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อย แล้วก็หากมีความผิดพลาดในเรื่องของข้อมูล หรือว่าไม่ว่าจะในเรื่องของภาษาก็ตาม ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ